เที่ยวตลาดน้ำอัมพวา 3 วัน 2 คืนค่ะ ตลาดน้ำอัมพวานะคะ เขาจะเปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์นะคะ เวลาประมาณ 10 โมงถึง 3 ทุ่มด้วยกันนะคะ วันที่พี่ไปก็เป็นวันศุกร์นะคะ เรามาถึงอัมพวาช่วงเย็นพอดีนะคะ
Oh my god.
วันศุกร์อาจจะยังไม่คึกคักเท่าไหร่นะคะ ถ้าอยากให้คึกคักแนะนำวันเสาร์อาทิตย์คนเยอะมากค่ะ กิจกรรมนะคะที่อัมพวาส่วนใหญ่ที่มีก็จะมีเป็นนั่งเรือแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นช่วงกลางคืนนะคะเขาก็มีเป็นนั่งเรือชมหิ่งห้อยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปนะคะ เราจะเป็นช่วงกลางวัน ช่วงกลางวันเราจะไปเที่ยวเป็นวัดชมวัด 9 วัดด้วยกันนะคะ แต่ว่าคลิปชมวัด 9 วัดรอคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอเอาบรรยากาศที่อัมพวามาฝากนะคะ ถ้าเป็นที่ชมหิ่งห้อยนะคะเขาก็จะมีแบบเป็นจอยทริปนะคะ คนละ 50 บาทเท่านั้น นั่งเรือแบบนี้ไปดูหิ่งห้อยบริเวณต้นลำพูนะคะ แล้วก็มีเป็น ถ้าเป็นเหมาแบบส่วนตัวหรือว่าเหมาลำก็ประมาณ 500 บาทด้วยกันค่ะ อันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเลย จะมี ชาวบ้านนะคะเขา คอยเรียกลูกค้าบริเวณท่าเรือนะคะ ตลอดเส้นทางเลยนะคะ คือไม่ต้องกลัวเลย สามารถสอบถามได้ตลอดเลยค่ะ คนที่นี่ค่อนข้างน่ารักนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศกลางคืนนะคะ เรามาพักที่แอนเดรียนะคะแอนเดรียรีสอร์ทนะคะ ส่วนรีวิวที่พักของเรานะคะ จะอยู่ในคลิปที่ EP 122 ด้วยกันนะคะ จะเป็นรีวิวรีสอร์ทโดยเฉพาะเลย ใครที่ชอบบรรยากาศแบบ ชาวบ้านนะคะ วิถีริมคลอง ใครที่ชอบแนวคลาสสิกแนะนำอัมพวาเลย แล้วก็ที่สำคัญอาหารเยอะมาก เยอะจริงๆนะคะ เหมาะสำหรับการแบบซื้อเป็นของฝากเลยนะคะ มานี่ก็ซื้อกลับบ้านหมดเป็นพันเลยค่ะ ส่งไปให้แม่ที่บ้านนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศกลางคืน แต่ว่าแนะนำว่าให้มาเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าตลาดเปิดคือตั้งแต่ 10 โมงเลย ถ้าช่วงกลางวันอาหารจะค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะปิดค่อนข้างเร็วประมาณ 2 ทุ่ม ร้านค้าต่างๆเขาก็เริ่มปิดแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบอากาศร้อนไม่ชอบคนเยอะนะคะ พี่แนะนำว่าให้มาช่วงประมาณ 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นนะคะ ช่วงนั้นเราก็สามารถเดินได้เรื่อยๆ ถึงประมาณ 1 ทุ่ม 2 ทุ่มนะคะกำลังพอดีค่ะ แต่ถ้าช่วงกลางวันคือคนเยอะแล้วก็อากาศจะค่อนข้างร้อนนิดนึงนะคะ นี่คืออาหารที่มีเลย เยอะจริงๆค่ะ เยอะมากค่ะ สามารถซื้อเป็นของฝากได้เลย อาหารส่วนใหญ่ที่เจอก็จะเป็นพวก หอยดองนะคะปลาทูน้ำตาลมะพร้าวต่างๆนะคะ ที่เป็นขึ้นชื่อของสมุทรสงครามขึ้นชื่อของอัมพวาเลยค่ะ หน้าตาก็น่าทานแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญที่อัมพวานะคะ นอกจากตลาดน้ำตรงนี้แล้วเรายังสามารถไปเที่ยวอื่นๆได้ เช่นอุทยานร2นะคะ คือสามารถเดินไปได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นวัดใกล้ๆ วัดจุฬามณีนะคะ วัดบางกุ้งนะคะ วัดดังๆหลายอย่างนะคะ สามารถไปเที่ยวได้เลยนะคะ ถ้ามาเที่ยวที่นี่ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากพักค้างคืนแนะนำว่า 3 วัน 2 คืนกำลังพอดีนะคะ หรือว่าประมาณ 2 วัน 1 คืนก็ได้นะคะ 2 วัน 1 คืนก็ได้ ก็คือมาแบบศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์กลับนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรือโบราณคือสวยก็เลยเก็บภาพมาฝากนะคะ นี่จะเป็นช่วงกลางคืนที่ร้านค้าต่างๆเขาปิดแล้วนะคะ ก็จะแบบเงียบเงียบจริงๆนะคะ เราก็ชอบเดินบรรยากาศกลางคืนมากกว่า เพราะว่ามันไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อนเลย แล้วก็ค่อนข้างเดินสบายเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านประจำที่มา คือคุณป้าน่ารักมาก จำชื่อร้านไม่ได้ คุณป้าจะอยู่ประมาณเชิงสะพานนะคะ คุณป้าน่ารักจริงๆ แฟนก็แบบแฟนชอบนะคะ เพราะว่าแกน่ารักนะคะ แกแบบ แกพูดจาแบบเป็นกันเองมากๆนะคะ อยากให้มาเลยแต่ว่าจำชื่อร้านไม่ได้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ารอบหน้ามาเดี๋ยวจะเอามาฝากนะคะ ว่าชื่อร้านอะไรแล้วก็อยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ แต่จริงๆเขาจะมีเป็นโซนร้านอาหารโซนแบบเหมือน food court นั่งในแอร์ด้วยนะคะ แล้วก็อาหารอร่อยเลย ใครที่ไม่ชอบแบบข้างนอกแบบนี้กลัวร้อนนะคะ แนะนำเป็นโซนข้างใน food court ได้นะคะ แต่ว่าลืมเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ ต้องขออภัยด้วยขนมละลานตาเลยค่ะ ใครที่แบบอยู่อยากหาแหล่งเที่ยวใกล้กรุงเทพแนะนำสมุทรสงครามตลาดน้ำอัมพวาเลยค่ะ สามารถไปเช้าเย็นกลับก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศกลางคืนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดูคลิปล่องเรือนะคะล่องเรือ9วัด เดี๋ยวรอ EP หน้านะคะ พี่จะตัดคลิปแล้วลงมาให้นะคะ ว่าบรรยากาศไปเที่ยวเรือ เที่ยวชมวัด 9 วัดด้วยกันนะคะ มีวัดไหนบ้างนะคะ แล้วก็เป็นยังไงบ้าง ค่าใช้จ่ายคือก็เหมาราม 500 บาท ถ้าเป็นแบบจอยทริปก็คนละ 50 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้เอาบรรยากาศช่วงตอนกลางคืนของคืนวันเสาร์นะคะ เอามาฝากกันค่ะ วันเสาร์คือแม่ค้าเยอะจริง ๆนะคะ พลาดไม่ได้คือผัดไทยก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ แบบนี้คือแฟนชอบมากเพราะว่าบ้านเขาไม่มีอะไรแบบนี้นะคะ เขาชอบท่องเที่ยวที่แบบเป็นตลาดแบบนี้อยู่แล้วนะคะ อันนี้คือแกชอบมาก แกบอกว่าเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าไม่มีโปรแกรมไปไหนมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ